น้ำพริกสูตรพิเศษจากพาเที่ยวเลี้ยวไปหลอน มีน้ำพริกหมูกระจก น้ำพริกหมูกระจกหม่าล่า และน้ำพริกเบคอน อร่อยถูกปากแซ่บซี้ดถูกใจ ทานกับอะไรก็อร่อย ติดต่อสั่งซื้อได้ที่ inbox เฟซบุ๊ก เนตร ธนัทพงศ์ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ แปด สอง สี่ สี่ ห้า หก หก สาม ห้า เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง สี่ สี่ ห้า หก หก สาม ห้า
พาเที่ยวเลี้ยวไปหลอน <laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เนตรครับ
โอ้โห เสียงนี่แหม่
<chuckles>
นะ ประมาณสักน่าจะสองเดือนแล้วมั้งไม่ได้ยินเสียงนี้
อืม
เออ
ครับ
เป็นยังไงบ้างสบายดีนะ
ก็ยังก็ยัง ก็ยังติดตามพี่เนตรอยู่เหมือนเดิมแหละครับ แล้วก็สบายดีครับ ต่อให้คนรอบข้างมี มีการติดโควิดอะไรไปที่ร้อยผมนี่ก็อื้อหือเฉียดฉิวอยู่ตลอดเวลาเลยพี่เนตรแต่ก็แต่ก็ยังรอดมาได้ครับ
เออ อ่า นะฮะ รอดมาได้
อืม
ทุกซีซั่นหรือเปล่า หรือว่ายังไง
ทุกซีซั่นครับยังไม่เคยติดสักครั้งเลยฮะ
เออ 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 ก็ขอขออย่าให้ไปไปลองมันเลยนะ
<chuckles>
อย่าไปติดมัน <laughs> พูดง่ายๆเด้อเออเออเออได้ยินเสียงน้องสบายดีก็ดีใจแล้ว
<laughs> ได้ครับ
เพราะว่าแต่ละคนแต่ละคนนี่บางที
เช่นกันครับ
เราฟังเนาะด้วยอากาศมัน
อืม
อ่าแปรเปลี่ยน เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนเนี่ย
ใช่
มันทำให้ตัวตัวพี่เองนี่ก็เนี่ยยังยังรู้สึกเสียงยังไม่ค่อยจะมาเท่าไหร่นะ ต้องจิบน้ำอุ่นไปเรื่อยๆ
อืม
เพราะว่าขออนุญาตหลายๆคนนะ บางครั้งอาจจะมองเข้ามา เอ๊ะ เดี๋ยวพี่เนตรจิบอีกแล้ว จิบอีกแล้ว นะ ไม่ไม่จิบไม่มาจริงเสียงเนี่ย
<chuckles>
เออ แล้วตอนนี้ฝนตกด้วยด้านนอก
ซึ่ง
อืม
ซึ่งตอนเนี้ยฝนตกเนี่ยเวลาที่เราแบบต้องแบบเหมือนต้องไปโดนฝนโดนอะไรแล้วเราจะมีความรู้สึกครั่นเนื้อครั่นตัวไม่สบายอย่างเงี้ย
อืม
เราก็เริ่มไม่แน่ใจว่าสิ่งที่เราเป็นคือเอ้ยโควิดหรือว่าไข้หวัดธรรมดาอะไรประมาณเนี้ยครับ
ครับครับ
เออแต่ยังไงก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพด้วยครับ
แหมไอ้ที่ตรวจนี่ขายดีเลยนะ เราไม่รู้เราเป็นหวัดหรือเราเป็นโควิดอะ ยังไงก็ต้องตรวจไว้ก่อนถูกไหม
<laughs>
เออเออเอออ่ะโอเคฮะ
ใช่ครับ
ก็พอหอมปากหอมคอในการทักทายกันนะ
<clears throat>
เออพี่ๆน้องๆกันนี่แหละ
ครับ
ชื่อเรื่องนี้ตาต้า
ครับผม ฮะ
ร้านอาหารตามสั่ง มันเป็นยังไงเรื่องนี้เชิญเลยครับ
ครับ ครับก็เรื่องนี้ได้ยินได้ฟังมาจากเอ่อรุ่นน้องที่มหาลัยคนหนึ่งนะครับ
ครับ
เขาเพิ่งเขาเพิ่งจะส่งข้อมูลส่งเรื่องราวมาให้ผมเมื่อประมาณสามสี่วันที่ผ่านมานี่เอง
ครับ
เขาเล่าให้ฟังแบบนี้ครับคือตอนที่เขาเรียนจบแล้วใช่ไหมครับแล้วเขาก็เหมือนกับว่าพอเรียนจบปุ๊บมันเป็นช่วงที่โควิดมารอบแรกๆแล้วก็เหมือนกับ เราก็จะรู้ว่าตามบริษัทตามร้านรวงต่างๆ เขาจะปิดหมด แล้วเขาก็จะไม่ได้รับสมัครพนักงานใหม่เพิ่มเติมเลย
ครับ
เนื่องด้วยโรคระบาดที่มันยังระบาดอยู่ แล้วก็เขาก็ยังไม่มั่นใจในความปลอดภัย ทีนี้ไอ้น้องผมเนี่ย ผม ผมสมมุติชื่อน้องผมว่าชื่อบอยก็แล้วกันนะ
ครับ
ไอ้เจ้า ไอ้เจ้าบอยเนี่ย มันก็ไม่รู้จะทำยังไงเนาะ แล้วบ้านเกิดของมันอยู่ภาคอีสานพี่เนตร
อืม อืม
ก็เลยคิดว่างั้นขอกลับบ้านก่อนละกัน ขอตั้งหลักกับที่บ้าน ขอตั้งหลักกับครอบครัวก่อนละกัน แล้วเดี๋ยวจะเข้ามาในกรุงเทพเพื่อมาหางานทำใหม่ ก็กลับที่ภาคอีสานนะครับ แล้วก็
อืม
เอ่อ ไปอยู่ที่บ้าน เป็นบ้าน ก็เป็นบ้าน บ้านทั่วไปแหละครับ อยู่ในเหมือนกับเป็นหมู่บ้านที่เขาอยู่กันในประมาณเนี้ยฮะ
ครับ อืม
ทีนี้ตัวหมู่บ้านของไอ้เจ้าบอยเนี่ย มันห่างจากตลาดประมาณ ห้า กิโลเมตรนะครับ ด้วยความที่มันเป็น เป็นเรียนอยู่ในกรุงเทพอ่ะพี่เน่
ครับ
ทุกคนก็จะแบบ ผมว่าทุกคนที่อยู่ในกรุงเทพอ่ะ จะเป็นเหมือนกันหมดคือ เวลาดึกๆจะชอบหิว
อืม
เวลาดึกๆจะชอบหิวและในกรุงเทพอ่ะ
ครับ
ด้วยความที่ก่อนโควิด ไปที่ไหนก็มีของกินที่นั่น
อืม
และด้วยความเคยชินกับการอยู่กรุงเทพในที่นี้ ช่วงเวลาตอนนั้นประมาณสัก สี่ถึงห้าทุ่ม เจ้าบอยมันหิวครับ
ครับ
ก็เลย เออ มีตลาดอยู่ตรงข้างหน้าหมู่บ้านประมาณ ห้า กิโลนี่หว่า ขี่มอไซค์ไปก็ได้
อืม
โอเค ไปครับ พอไปถึงตลาดปุ๊บ ก็จะเจอร้านอาหารตามสั่งอยู่ร้านหนึ่ง
ครับ
นะฮะ ร้านเนี้ยเขาจะเปิดในช่วงประมาณสักทุ่มหนึ่ง สองทุ่ม จนยาวไปถึงตีสามตีสี่เลย
อืม
นะ เมนูเด็ดของที่ร้านนี้ก็คือกระเพราหมูกรอบ
ครับ
นะ ผมพูดนี่ไม่ได้ทำให้ทุกคนหิวนะฮะแต่
<chuckles> ครับ
แต่นี่คือเรื่องเล่าจริงๆ
เออ
อ่า ก็เลย อ่ะ เห็นว่าเป็นเมนูแบบ signature เลยนะ ก็เลยสั่งบอกเอาป้าครับ เอากะเพราหมูกรอบกล่องนึงครับ อะไรอย่างเงี้ย ก็ในวันแรกคืนแรกที่สั่งไปปุ๊บ ก็เหมือนกับว่าคุณป้าเขาก็ด้วยความที่เป็นคนพื้นที่แหละเนาะ แล้วเวลาเห็นใครแปลกหน้าแปลกตา เขาก็ทักทายไปตาม ตามภาษานะครับ เขาก็มองว่า อ้าว ไอ้หนุ่ม เอ่อ มาจากไหนเนี่ย ไม่เคยเห็นหน้าเห็นตา บอก อ๋อ พอดีบ้านพ่อแม่ผมอยู่ในเนี้ยครับ
ครับ
แล้วก็ผมมาเพิ่งมาจากกรุงเทพ ก็เลยบอก เอางี้ไหม หนุ่ม ถ้าเกิดสมมติหนุ่มหิวดึกๆเนี่ย หนุ่มไม่ต้อง ไม่ต้องออกมาก็ได้ เดี๋ยวป้าให้ลูกสาวป้าไปส่งให้ก็ได้ เพราะมันแค่ห้ากิโลเอง
อืม
มันไม่ไกล
ครับ ครับ
ทางเจ้าบอยก็ อ๋อ ได้ได้เหรอครับ บอก เออ ได้ไม่เป็นไรเนี่ย เอาเบอร์ป้าไปเลย เขาก็มีการแลกเบอร์กันเพื่อที่จะการ เออ โทรสั่งข้าวตอนกลางคืนนะ
ครับ
พอนี้คืนที่สองครับ ก็เหมือนเดิม เจ้าบอยก็เริ่มหิว ทีนี้รู้แล้วนี่ว่า เออ ไม่ต้องลำบากออกไปละ ก็เลยโทรสั่ง คุณป้า ผมเอาเหมือนเดิมนะกะเพราหมูกรอบ ป้าบอกได้เลย
ครับ
เดี๋ยวป้าให้ลูกสาวไปส่งนะ ช่วงเวลานั้นก็ประมาณสี่ทุ่มห้าทุ่มครับ พอเวลาที่เขามาส่งข้าวเนี่ย ลูกสาวของคุณป้าคนเนี้ย เขาจะมากดออดที่หน้าบ้านนะ
ครับ
แล้วเจ้าบอยก็เดินลงไป ก็เห็นว่าเป็น เออ เป็นลูกสาวของคุณป้าซึ่งหน้าตาดีนะ แล้วก็เหมือนกับตัวเองก็ยังโสด
อืม ครับ
ก็เลยเหมือนกับในใจก็แบบอารมณ์ประมาณแบบ เออ เริ่ม เริ่มชอบน้องคนนี้นะ อะไรประมาณนี้
อืมๆ ครับ
แล้วทีเนี้ยก็เหมือนกับด้วยความที่คนอยากเจอนะครับพี่เนี่ย ก็จะมีการโทรสั่งกันทุกคืนเพื่อที่จะ หนึ่ง ข้าวเนี่ย บางทีอาจจะไม่ได้สนแล้ว แต่สนแค่ว่าอยากเจอน้องเขา
ครับ จีบสาวด้วย อา
จีบสาวด้วยครับ
ครับ
จน จนเขาก็ได้บอกความในใจกับน้องคนนั้นไปนะฮะ
อืม
บอกว่าเออพี่ชอบน้องนะอะไรเงี้ย น้องเขาก็ตอบกลับว่าเออหนูก็หนูก็ชอบพี่เหมือนกันนะอะไรประมาณเนี้ย
ครับ
คือเหมือนกับมันมันมันดูโอเคมาก มันดูสดใสมากครับ แต่น้องผู้หญิงเขาก็บอกกับเจ้าบอยว่าพี่บอย ถ้าเราจะเจอกันน่ะ เราจะเจอกันแค่แบบประมาณนี้แค่นั้นนะ เพราะว่าหนูจะไปเที่ยวกับพี่หรือจะไปห้างไปอะไรกับพี่ไม่ได้เพราะว่าพ่อหนูดุมาก
ครับ
เจ้าบอยก็ด้วยความที่แบบอ่ะโอเคได้ได้ก็เดี๋ยวเจอกันตรงนี้แหละอะไรประมาณนี้ ก็มีการโทรสั่งข้าว เป็นอยู่อย่างเงี้ยประมาณสักหนึ่งเดือนพี่เนตร
ครับ
ก็มีความสนิทสนมกันมีนู่นมีนี่กันว่าก็ว่ากันไปนะฮะ จนมีอยู่คืนหนึ่งครับในช่วงเดือนที่สองที่ได้คุยกัน
ครับ
เจ้าบอยเนี่ยโทรไปที่ร้านอาหารตามสั่งเหมือนเดิมแต่ทีนี้คุณป้าที่รับสายเนี่ยเขาบอกว่าเออวันนี้ร้านปิดลูก
อืม
แล้วก็ยังไม่รู้เลยว่าจะเปิดวันไหน
ครับ
ก็เลยก็เอ้าสงสัยก็คงไปไปต่างจังหวัดกันมั้งอะไรเงี้ยเจ้าบอยคิดแบบนี้นะ
เออ
เวลาประมาณห้าทุ่มครึ่งประมาณนี้ที่เจ้าบอยบอกนะครับ ปรากฏว่ามันมีเสียงกดออดหน้าบ้านครับ
ครับ
ก็เอ้าก็เลยเดินลงไปดูว่าใครมาแกล้งหรือเปล่า ก็เดินไปดูปรากฏว่าเป็นน้องผู้หญิงคนนี้ที่เป็นแฟนเจ้าบอยที่มาส่งข้าวเนี่ย
อืม ครับ
นั่งอยู่บนมอเตอร์ไซค์ที่มาส่งข้าวเหมือนเดิมทุกอย่าง
อ้อ อ้อ
แล้วก็เอาข้าวแขวนไว้ที่ประตูหน้าบ้าน
ครับ
ประตูรั้วนะ
ครับ
เขาก็มองเขาก็ถามว่าเออเอ้าเป็นอะไรล่ะงอนอะไรพี่ทำไมดูเงียบๆเพราะว่าพฤติกรรมของน้องผู้หญิงคนนั้นคือได้แต่นั่งอยู่บนมอเตอร์ไซค์ก้มหน้าแล้วก็มือขวาของน้องเขาครับที่เจ้าบอยเล่าให้ฟังนะมือขวาของน้องอ่ะจะจับต้นคออยู่ตลอดเวลาเลยพี่เนตร
เอ อ
เขาก็เลยถามว่าหนูหนูเป็นอะไรอ่ะหนูงอนอะไรพี่หรือเปล่า
ๆครับ
แล้วแล้วหนูอ่ะจับคอหนูไปโดนอะไรมาน้องเขาก็ไม่พูดครับได้แต่นั่งก้มหน้า
อืม
จนเจ้าบอยก็เหมือนกับก็ก็ไม่รู้จะก็ไม่รู้จะง้อยังไงหรือไม่รู้จะถามยังไงเพื่อให้น้องเขาตอบนะครับ
ครับ
เจ้าบอยก็บอกงั้นพี่เข้าบ้านแล้วนะขับรถกลับบ้านดีๆแต่เจ้าบอยมันก็งงนะว่าถ้าร้านไม่เปิดแล้วน้องเขาจะมาส่งข้าวได้ยังไง
เออ
แต่ระหว่างที่สงสัยเนี่ยก็เดินเข้าบ้านแล้วหันมามองอีกทีว่าจะได้ดูว่าน้องเขาออกไปหรือเปล่า
ๆ ครับ
ปรากฏว่าน้องปรากฏออกไปก็ไม่เห็นใครอยู่ที่หน้าประตูครับ
อืม
เขาก็งงเขาว่าออกไปตอนไหนแต่ถ้าออกไปทำไมมันไม่มีเสียงมอเตอร์ไซค์มันต้องมีเสียงมอเตอร์ไซค์สิ
เออ ครับ
เขาก็ยังเขาก็ยังสงสัยอยู่นะจนกระทั่งผ่านไปประมาณสักเหตุการณ์นี้ครับพี่เนตผมจะบอก
อืม อืม
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่น้องเขามาส่งข้าวให้เจ้าให้เจ้าบอยเป็นอยู่สามคืนโดยที่เจ้าบอยไม่ได้โทรสั่งเลยนะ
โอ้โฮ ครับ
เขาก็งงว่าเฮ้ยแล้วแล้วถ้าเกิดว่าพ่อแม่ของน้องเขาไปต่างจังหวัดแล้วทำไมทำไมน้องเขาไม่ไปด้วยหรือน้องเขาจะทำกับข้าวไว้เพื่อที่จะมาส่งให้เราทุกคืนแบบนี้หรือเปล่าคือคือตอนนี้มันสารพัดความคิดไปหมดเลยครับพี่เนต
อืม ครับ
โดยที่มันก็ยอมรับกับผมนะมันบอกว่าณช่วงเวลานั้นมันไม่คิดถึงเรื่องผีเรื่องสางเลยครับ
อืม
มันคิดแค่ว่าน้องเขาเป็นอะไรคิดแค่นี้แต่ก็ไม่ได้คำตอบนะ
เออ ครับ
จนเป็นอย่างนี้สามคืนนะจนเข้าคืนที่สี่
ครับ
เจ้าบอยก็เหมือนกับว่าจะออกไปดูซะหน่อยซิว่าร้านเนี่ยเขาเปิดหรือยัง
อืม
นะก็เลยออกไปทีนี้ร้านก็ยังไม่เปิดครับแต่ข้างๆร้านอาหารตามสั่งเนี่ยเขาเป็นเหมือนเป็นร้านน้ำผลไม้ปั่นนะครับ
อืม
ก็เลยเหมือนกับเออฟอร์มไปซื้อน้ำปั่นมากินอะไรประมาณนี้แล้วก็ถามพี่ว่าพี่ครับเออร้านป้าเนี่ยเขาเขาปิดมากี่วันแล้วบอกอืมปิดมาสามสี่วันแล้วนะ
ครับ
บอกเอ้าเหรอเขาเขาปิดแล้วทำไมลูกสาวเขายังเอาข้าวไปส่งให้ผมอยู่เลยอ่ะผมก็ไม่เข้าใจนะถามเขาก็ไม่ตอบนะทางร้านน้ำปั่นเขาก็ตกใจเขาถามว่า
เออ
อะไรนะน้องไหนน้องพูดใหม่ทีสิเนี่ยลูกสาวเขาอะยังมาส่งข้าวให้ผมทุกคืนอยู่เลยแต่ทำไมร้านถึงปิด
ครับ
เขาก็เลยพี่คนที่เป็นเจ้าของร้านน้ำปั่นก็เลยลากเจ้าบอยมานั่งคุยในร้านบอกไอ้หนุ่มฟังพี่ดีๆนะเอ่อที่ร้านเขาปิดเนี่ยเขาไม่ได้ไปไหนหรอกเขาไปงานศพ
เออ เคย ครับ
เขาก็งงไปงานศพใครอ่ะก็ถามนะบอกไปงานศพใครอ่ะพี่งานศพลูกสาวเขาไง
โอ๊ย
เจ้าบอยก็ก็ก็ช็อกไปเลยครับแล้วก็บอกว่าลูกลูกสาวลูกสาวคนไหนคือตอนนั้นความเข้าใจของเจ้าบอยก็คือเขาอาจจะมีลูกสาวอีกคนก็ได้
ครับ อืมๆ
และและลูกสาวคนนั้นเขาเสียชีวิตแต่ไม่ใช่คนนี้
ครับ
บอกลูกลูกสาวคนไหนครับพี่ก็ลูกสาวคนที่เขาไปส่งข้าวให้ให้ให้หนุ่มทุกวันนะ
อืม
เฮ้ยพี่เป็นไปได้ยังไงก็สามคืนที่ผ่านมาผมจะได้กินข้าวที่น้องเขามาส่งอยู่เลย
ครับ ครับ
พี่เขาก็เลยเล่าให้ฟังว่าแบบนี้ครับย้อนกลับไปเนี่ยถ้าเป็นไอ้สามคืนที่เจ้าบอยมันได้กินข้าวใช่ไหมครับย้อนกลับไปอีกหนึ่งคืนเป็นคืนที่เหมือนกับน้องเขาเนี่ยจะไปส่งข้าวให้เจ้าบอยนี่แหละครับ
ครับ อืม อืม
แต่คืนนั้นด้วยความที่มัน ด้วยความที่มันถนนมันมืดด้วยอะครับพี่เนต
ครับ
ปรากฏว่าน้องคนนี้เขาขี่มอเตอร์ไซค์ไป แล้วเขาดันไปประสบอุบัติเหตุกับ เอ่
อืม
อ รถ รถกระบะที่เขาจะต่อคอกขึ้นมาเหมือนเวลาเขาขนวัวขนควายขึ้นรถกระบะ ทุกคนน่าจะนึกภาพออกเนาะ
ครับ
เขาจะต่อเป็นคอกขึ้นมาแล้วตีด้วยเหล็กอย่างเงี้ย
อา
ทีนี้ปรากฏว่าน้องคนเนี้ยเขาขี่มอเตอร์ไซค์ไปแล้วมันมีเหล็กยื่นออกมาจากไอ้ตัวคอกเนี่ยแล้วน้องเขามองไม่เห็นมันมืด
อื้อฮือ อืม
ก็เลยปักเข้าไปที่คอน้องคนนี้เลยครับ
โอ๊ย
เสียชีวิตคาที่เลย
ครับ เออ
นะฮะ แล้วด้วยความที่เป็นจุดสุดท้ายที่ ที่เขากำลังจะเอาข้าวกล่องเนี้ยไปส่งให้เจ้าบอยอ่ะ
อืม
เขาก็ต้องไปตามที่หน้าที่เขาต้องมี
ครับ
เขาทำอยู่แบบเนี้ย จนเจ้าบอยมันก็มาอ๋อตอนหลังว่าที่น้องเขาจับคอเนี่ย ก็คงอาจจะเป็นเพราะว่าเขาไม่อยากให้เห็นรอยแผลหรือเปล่า
เออ
เพราะว่าที่เขา ที่เจ้าบอยมันบอกว่าน้องที่เสียชีวิตคือไอ้เหล็กตัวเนี้ยพี่เนี่ยมันตัดเส้นเลือดตรงคอไปเลยอ่ะ
อื้อฮือ
อืม
ครับ
เนี่ยครับ เรื่อง เรื่องของเจ้าบอยมีประมาณนี้ แล้วก็หลังจากที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นทั้งหมดเนี่ย เจ้าบอยก็ได้ เอ่อ ไปทำบุญนะครับ แล้วก็กลับมากรุงเทพ ก็ เอ่อ ก็ยัง ก็ยังระลึกถึงน้องคนนี้อยู่เสมอ
อืม
นะครับ แล้วก็เหมือนกับถ้ามีเวลาว่างก็จะทำบุญให้เขาอยู่เนี่ยครับพี่เมธครับ
ครับ โอ้โฮ
เรื่องมีประมาณนี้ครับ
คือนึกไม่ออกเลยนะกับ สาม คืนน่ะ
อืม ครับ
ที่เอาข้าวมาส่งอะ
อืมอืมอืม
โอ้โฮ
ใช่ครับ
ลองนึกว่าถ้าเป็นเราอะ
อืม
เอ๊ะ ทำไมแฟนเราเอาเรียกว่าแฟนก็ได้
อืม
พูดถึงอะนะ
ครับ
ทำไมเปลี่ยนไป
ครับ
รู้สึก รู้สึกไม่ ไม่เหมือนเดิม
อืม
แล้วก็รู้สึกว่าจับต้นคออยู่ตลอด
ครับ
ถูกไหม?
ถูกครับ
โอ้โฮ
อืม
ไม่หลอนแย่เหรอ?
เนี่ยครับผมเลยบอกพี่เนตร <chuckles> โอ้โฮคือเจ้าบอยก็คือแบบเหมือนกับเป็น
เออ
น่าจะเป็นช็อตที่มีความรู้สึกว่าเหมือนกับ เอ่อ การ การกลับบ้านครั้งเนี้ย มันเหมือนจะมีความสุขนะ แต่กลับกลายเป็นว่าเหมือนกับมาเจอกับเรื่องราวนี้ แล้วมันก็ทำให้เขารู้สึกว่ามัน มันเศร้า
อืม
ตอนที่มันกลับมากรุงเทพมันก็เศร้ากลับมาเลยนะพี่เนตรนะ
ครับ โอ้โฮ
อืม
ต้องเรียกว่าเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่
นะฮะ
<sighs> หาคำตอบได้ยากนะ กับการที่ว่าเรียก ก จิตสุดท้ายแล้วกัน ในการที่ก็ยังทำหน้าที่อะ
ใช่ครับ
ในการที่เอาข้าวมาให้ แล้วก็ในความรู้สึกก็เหมือนเป็นแฟนอะ
อืม
ชอบกัน ต้องเจอกันทุกวัน
ครับ ครับ
สุดท้ายแล้วมารู้ความจริงว่าเขาเสียไปแล้ว
อืม
โอ้โฮ
ครับ
อันนี้สุดจริง ๆสุดจริง
ถ้า
ๆ อืม
ถ้าเราเชื่อในเรื่องของจิตสุดท้ายเนี่ย
ครับ
คือผมว่าเราอาจจะได้ยินได้ฟังเรื่องเล่าต่าง ๆ เยอะแยะมากมายนะ
ครับ
ผมมีความรู้สึกว่า กับการที่คนหนึ่งที่กำลังจะทำอะไรบางอย่าง แล้วเกิดประสบอุบัติเหตุ แล้วเกิดเสียชีวิตกะทันหันน่ะ
อืม
จิตเขายังมุ่งไปสิ่งที่เขาต้อง ต้อง ต้องทำอะพี่เนตร
ใช่ใช่
มันเลย มันเลยสร้างความ เหมือนเป็นสร้างวน loop อะไรบางอย่างที่เขาจะต้องวนเวียนอยู่ในสิ่งสิ่งนั้นนะครับผมเชื่อแบบนั้นนะ
อืม ครับ อืม
อืม
คือเหมือนหลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านท่านสอนไว้อะจิตสุดท้ายเราเนี่ยสำคัญสุดท่านถึงบอกว่าเวลาเราก่อนนอนเนี่ยเราให้เรานึกถึงพระ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ท่องพุทโธแล้วก็หลับไปเลยนะเพราะว่าบางทีจิตเรายังว้าวุ่นกับสิ่งสิ่งอื่นอยู่อยู่ดีๆเราช็อกเสียชีวิตไปเนี่ย
อืม ครับ
จิตมันก็ไปรวมอยู่ตรงไอ้ไอ้ไอ้ความว้าวุ่นตรงนั้นแหละ
ครับ
เออมันก็หมายถึงเหมือนคนที่เขาเสียชีวิตน่ะโดยกระทันหันโดยที่เขาไม่รู้ตัวนะว่าเขาจะเสียเนี่ย
ครับ อืม
จิตเขาก็ยังไปอยู่นะตรงนั้นพี่เชื่อว่าอย่างนั้นนะเชื่อว่าอย่างนั้นเออ
ครับ อืม ใช่ครับ
หลายๆคนก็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 จะ เหมือนมีญาติอ่ะเหมือนจะมาหาเพื่อนสมมติเนี่ยแล้วอยู่ดีๆไปประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตน่ะ
ครับ อืม
จิตสุดท้ายเขาก็มาหาอยู่นั่นเนี่ยมาเรียกอยู่นั่นน่ะเออนั่นแหละนั่นแหละ
ครับ ใช่ อืม
โอ้โหเรื่องนี้
อืม
หลอนหลอนได้เรื่องเลยน้องต้าเออ
<chuckles> หวังว่า หวังว่าเรื่องนี้คงไม่ทำให้คุณผู้ฟังหิวในช่วงเวลากลาง คืนแบบนี้นะครับ
ครับครับครับ เออเออเออคงไม่ได้สั่งแล้วแหละถ้าสั่งแล้วเกิดมีน้องคนนั้นมาอย่างนี้คงไม่ไหวอะเออเออเออ
<chuckles> ครับ โอ้โฮ โอ้โฮ ถ้าเจอแบบนั้นก็ไม่ไหวเหมือนกันพี่เนตร
เออ เออ อ่ะโอเคฮะน้องต้าฮะ
อืมครับ